สวัสดีครับผม มื้อนี้พบพ้อบ่าวก๊อฟอีกครับผม มื้อนี้พาได้เอางัวน้อยครับผม มื้อนี้ มื้อฤกษ์สันวันดีครับผม สมาชิกใหม่ครับผม มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับครับผม ของบ้านหนุ่มสกลคนสว่าง อยู่กับงัวครับ มื้อนี้บ่ได้ไถไฮ่ไถสวนเนาะครับเนาะ ถ้าเอาน้องมันครับบัดนี้ ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะครับเนาะ เข้ามาติดตามรับชมครับผม งัวน้อยครับ งัวน้อย ไอ้ตัวแม่พอดีเลย ตัวใดตัวจ้าฝูงของมันบ่นี่ ห่วย ฟาดนม นมมันเบิ่งเหมือนบ่คันได้คักปานนี้ นมมันแหม ใช่ไหม ถ้ารุ่นน้องครับผมเนี่ย ถ้าเอาน้องอยู่ครับเดี๋ยวนี้ ดามี่ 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 ออกไป ออกไป
เอาใส่ เฮ้ย เอาเขามาผูกไว้
มันจะย่างแข็งเหรอ น้ำเมือกยังอยู่ครับผม รอกินน้องครับ รอกินน้อง
โอ้ย อีหล่ะ
ดามี่
ดีคักแท้ หิวนมเหรอ เอาดูดนมลูก ดูดนม
จนแข็งครับผม คนหัวตะลงมาพ้อ กำลังซาวกินนมครับ
คนเกี่ยวเขา
คนค่ายากเกี่ยวเขาเนาะ มื้อนี้เบิ่งเด้อครับ แม่สีแดงแต่ว่าลูกนี่ดำปึ๊ด โอ้ย เสือกแหม เสือกกี่บ่ของบ่ โอ้ พุ่น เพิ่นอยากนม
ฮะ
ตัวแม่ นมบักคักอยู่ หันดิ หนีมัน เอิ้น นั่นมัน อิติปิโสมัน
แต่ว่ามันแล่นออกโดนมันห้องหาข่อยแม่
แน่ๆ มันกัดที่มือเหรอวะ
บ่
แน่ๆ
มันเลีย มันเลียลูกมันอยู่ มันเลียลูกมันอยู่
มันมียาใส่สะดือไหม ยาใส่สะดือ
แล้วครับเนาะ รอน้องครับผม มันออกอยู่ไสก็พอ ออกอยู่นี่บ่ เอามาคือบ่ได้เอาออกล่ามผมมื้อเช้านี่
เอาออกเด้อ ว่า
อ๋อ
มันยังนะ อย่าว่ามันสิออกลูกแล้วเอาเข้ามา
เนาะ ลูกกำลังซาวหานมครับ ห้วย เสือกกับของข้ออยู่บาดนี่ เอารอเบิ่งกระทาน้องเนาะครับ การตอนน้องออกมันสิเป็นจังไดเนาะครับ น้องงัว น้องงัว น้องควายออกมันสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะ รอเบิ่งเด้อครับเด้อ ได้สมาชิกใหม่ครับผม มึงล่ะ แม่สีแดง ลูกดำปึ๊ดครับผม ลูกสีดำ ตัวเมียพร้อมครับ มีสมาชิกน้อยเพิ่มอีกขึ้นมาอีกเป็น
โอ้ย มันเหียดสิบือแท้ตา
ตัวที่สี่ เป็นหยังดอกมันเลียซื่อ
ต้องบ่เอา สิบ่ได้เอาของมาล็อกพี่บ่ตา
ก็เฮ็ดล็อก
เอาเขาล็อกนั่นเลย เอาอีโหนกออกมาพี่
มันบ่ให้เบิ่งทางกันน้องมันสิออกเลยครับ คนย่างไปทางใดมันหันหน้าใส่คนโลด สิพาเบิ่งน้องมันเนาะครับเนาะ
เออ เออ เรียกเอาลูก
พี่ครับ อันสมาชิกซุมออกได้หว่างเดือนบ่แม่ ซุมนั้น เดือนกว่าๆ ว่าซั่น พุ้นเล่นเล่นกินหญ้าอยู่ทางนอกพุ้นครับ นี่ซุมนี่ก็ถ่าเข้าคอกอยู่ เข้าคอกจั่งใด๋ เขาเลี้ยงลูกใหม่เขาอยู่ จะฟ้าวเข้ามา อยู่ครับ ซุมรุ่นอ้ายมัน อยู่หั่นก็มีตัวผู้สอง ตัวแม่หนึ่งครับ นี่งัวน้อยรุ่นไล่เลี่ยเดียวกันเลย ก็ออกมาอีกแล้วตัวหนึ่ง สิเป็นสี่ตัวแล้วครับ งัวน้อย อ่ะ นี่บักอันเฟนตา เฟนตา พูดนะ โอ้ หาวคักงัวน้อยก็ได้ เพิ่นได้น้องใหม่ครับผม เพิ่นได้น้องใหม่ เพิ่นหาวพูดนะ เพิ่นเห็นน้อง โอ้ย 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 คือหาวคักแท้น้อพ่อเอ้ย เฟนตา เห็นน้องใหม่ไป น้องใหม่ออกมาเลยพุ้น น้องใหม่อยู่ในคอกพุ้น เห็นอยู่บ่ หืม ดัมมี่ ดัมมี่ มา เพิ่นได้สมาชิกใหม่ครับผม เอา เดี๋ยวถ้าไปลุ้นเบิ่งน้องมันครับ เบิ่งน้องก่อน น้องงัวออกมันเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ถ้าเบิ่งนำกันครับผม ผมก็สิพยายามถ่ายให้ได้ ถ่ายให้ติดเนาะครับ น้องมันสิออกนี่ ร้อยถ่ายเอาจนได้แล้วครับ เอากินนมบนครับผม
เอาลุก ลุก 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 ลุกขึ้น ลุกขึ้น
ดึงมันไปแม่ แม่ เพราะดึงมันไปก่อน มันสิรอดห่วงมันแล้วพี่ ลุกขึ้นบ่ได้เด้ คาคันหัว
ขึ้นลูก โอ้ คือเก่งแต่ว่า ลุกขึ้นลูก ไป ไป คุณแม่อยู่ทางพุ้นแม่ลูก แม่อยู่ทางพุ้นไป
โอ้ย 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 สิบืนหาคน มันเห็นหุงไปแล้วนะ
ไป ไปลูก ไปละ
มันจนแข็งแล้วบ่แม่น มันออกแล้วบ่น้องมัน ยังบ่ออกกันบ่ นมอยู่ทางหลังพี่อีหล่า นมทางหลัง <laughs> นมบ่มีทางหน้านั่น
ถึง 4 ชั่วโมง
นมอยู่ทางหน้าพี่ มันฮ้องมันเจ็บบ่
บ่ มันออกแล้วนะ หมู่ลูกมัน
โอ้ เสือกบ่ถึง
จ้า จ้าลูกจ้า
เสือกบ่ถึง
มันบ่ถึงนมแม่
ห่วย กายแล้วบ่เห็นหุงนมบัดนี้ เอา ดมไป ดมไป เดี๋ยวก็เห็นดอกเต้านมมันนะ โอ้ย โอ้ย
โอ้ย เหยียบขาลูก
โอ้ย ขัดคอลูก ดึงไปไหมพ่อ
เหยียบลูก
ห่วย ห่วย ห่วย
เหยียบลูกบ่
มันเตะแล้ว ลูกจะกินนม เตะลูกดังต๊อบเลย
โอ้ย ไปลูกไป กินนมอีกละ
นั่น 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 นั่น
หยุด หยุด หยุด
ฮะ ฮะ
หยุด
ห่วย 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 เอามันออกไหมพ่อ
เอาผู้เพียงสั่น ห่วย นี่หันคือเฟียได้อยู่
คนมาหลาย
แน่แน่แน่
อ่า
อีหล่าอย่าเฮ็ดลูกเด้อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดลูกอีหล่าอย่าเฮ็ดลูก
ลูกมึงได้นั่นว่าฮักบ่
แน่แน่แน่อย่าเฮ็ดลูกอีหล่าอย่าเฮ็ดลูกเด้อ
ลูกก็หิว
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกกินนมอีหล่าให้
ลูกกินนมให้ลูกกินนม
ให้ลูกกินนมอีหล่า ยัด
อ่าฮะฮะฮะ
ยัดยัดลูกยัดให้ลูกกินนมไหมอีหล่าให้ลูกกินนม
บ่ฮักลูกตีบ่ฮักลูกตี
ถอยถอยลูกถอยถอยหมดมันไกลหัวนมน่ะถอยถอยเออถอยถอย
บ่ฮักลูกตี
ลูกถอย
เกียดอย่าห้องเด้อเกียดมันจิตื่น
มันสิยันลูกมัน
ตัวแม่
ตัวแม่แห่งใดวะเอาไปเขา
อ่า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 มันเตะลูกมันเดี๋ยวนี้
น้องได้อยู่บ่
ยังยังยัง
ว่าอีแม่บอก
อ่ากำลังคิดถึงแล้วกำลังคิดถึงแล้ว
อีหุ่นอีหุ่น
อีหุ่นหุ่นกันพ่อได้น้องบ่
น้องยังน้องยัง
แน่แน่อีหล่าแน่แน่แน่อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูกเด้อ
มึงบ่ให้คนใกล้มันเดี๋ยวนั้น
น้องท่านได้ออก เอามันคือสิลูกเร็ว
แน่แน่อยู่หัวนมแม่
มันถือเต้าบ่ล่ะมันถือเต้าบ่ล่ะ
บ่บ่
โอ้ย <laughs> เบิ่งตาปากเลียรอบๆยวนดากเมียพี่พูดอ่ะโอ้ยอยากไปจับได้เด้มันหนักอันนั้นเนาะครับพูดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกกินนมอีหล่าค่ะค่ะแม่
ลูกก็เศร้าหานมอยู่ครับ ลูกก็ได้
ออกไม่
เดี๋ยวมันก็ลึงเออพูดอ่ะลูกก็หาดูดกินนมจุบๆสันสาบตายานเนาะครับเนาะตาเลี้ยวบ่เห็นดอก ปากดูดหาเอานมมาโลดเข้าเต้าแล้วครับบัดนี้
ดูดบ่นั่นก็ดูดบ่
ดูดดูดูดอยู่เข้าเต้าแล้วเข้าปากแล้ว เข้าปากนมแล้วนมเข้าปากแล้วผู้แม่ก็ต้องเอาละยาล่อครับผมบ่สั่นบ่ให้ลูกกินนมมันยังเก็บท้องเก็บใส่มันก็เลยสูนให้ลูกมันอยู่เนาะครับเนาะแต่ว่าลูกนี่ได้เต้านมแล้ว ที่เรียกจับใส่ว่าซั่นครับจับใส่บ่ได้ก็บ่ฮู้จัก ดูดน้ำขาน้ำแข็งแม่ไปนะครับเนาะรอดตะรุ่นเอาน้องมั้งครับบัดนี้สิออกงามใดอ่อนน้องมันออกมาใหม่สดๆผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะครับเนาะวันที่เป็นจังไดมื้อนี้ล่ะสิพาพี่พาน้องเบิ่งครับการน้องงัวน้องควายออกหึหลุดแล้วเอาหลุดปากแล้วบัดนี้เอาไหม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 โอ้ยดูดมันถึกเออสาวมาถึกใกล้แล้วใกล้แล้วนั่นละโอ้ยแจ๋วมาทันเข้าปากแล้วเอาแม่ก็ได้กินยาไปอีลาเอ้ย ต้องเอาหญ้าล่อเด้ครับ บ่ซั่นละเตะลูก ฮู้จักเต้านมแล้ว เข้าปากแล้วบาดนี้เนาะครับเนาะ เอารอเบิ่งตะลูก เอิ้นตะน้องมันครับ สิออกยามใดเนาะครับบาดนี้ มันก็เลียลูกมัน
ไปสิอุ้ม ก็อุ้มบ่ได้เลย
อ๋อ
บักดัมมี่
อ๋อ อีหละ อีหละ กินนม อ๋อ
บักดัมมี่แม่กุ้ง เห็นอยู่บ่
สัตว์เลี้ยงเด้ดัมมี่นี่
บักดัมมี่ บักดัมมี่
นั่นไปกินแล้ว เก็บ
ไปแม่อุ้มไปแม่
อุ้ย อย่าไปอุ้มเด้อ
ดึงไว้ ดึงไว้แน่น
นั่น
เดี๋ยวพ่อเอาบ่หญ้ามันก่อนบ่พ่อ
อุ้ย มันหนัก คือบ่ให้กอบอุ้มเย็น กอบอุ้มบ่ให้
มาแล้ว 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 อุ้มเข้าคอกครับผม อุ้มมาเข้าคอกพี่
เอาไปใช้นี่
มองอีโหนก มองอีโหนก เจ้าคือว่ามองอีโหนก
เอามา เอาแม่มาบัด
เอาแม่มาแม่บัดนี้ ไปแม่ดัมมี่ วางรถพ่อ วางรถ มันคือมาหาลูกมันดอก เอาลูกมันมาก่อนน่ะ
เดี๋ยวเอาอันเมียนขี้แล้วบัด
หมาซุ่มบักดัมมี่
หอบหญ้าใส่
ห้ามเลย
ง่ายมองครับผม
ดึกขี้ดินใส่ ยับไปขี่ก้าวเดียวนี่แหละ
เดี๋ยวป้อนหญ้าเนาะครับเนาะ
เอาหนีไปโผด
ป้อนหญ้าไปนำ เอาอีหล่ากินละ กินหญ้า กินหญ้าแล้วให้ลูกกินนมเด้อ
ได้การระบาด เอาเกลือมาใส่ด้วยนะ
เอานี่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  เจ้าได้เข้ายูทูบพุ่นเด้ ออกลูกงวดนี่
เอาใส่กระปุก
มือก็สิสั่นๆ แน่เด้อครับเด้อ ไปงัวน้อย อันนี้ละ ไปกินนมทางหลังพุ่น นมบ่มีได้ทางหน้า
เห็นบ่นี่ใกล้ๆ
ว่าอะไรใส่วะ
เดี๋ยว นี่แหม ลูกมันก็อยู่ใต้
ไว้เข้าคอกแล้วครับบัดนี้ ลังวุ่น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 เข้าคอกเลยครับ
หยุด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  เฮ้ย เขามึงก็ไปเดี๋ยวนี้แม่ เฮ้ย
แม่ได้อยู่กำคอกได้ เขาคอกไผคอกมันครับ
เฮ้ย
อีนี่มาแทนพี่มันเนาะ มันเกิดนั่นตัว
นี่ก็สมาชิกใหม่ เอาดู ดูดีละ ดูเต้านะ นะครับ ถ่าเอาน้องมันครับผม เนาะ
แน่ แน่ แน่
รุ่นถ่าน้อง
ไป ไป นี่ ตรงนี้ก็สิลูก โอ้ อันนก บอกว่ามีหลานนะอยู่น้ำลูกมันหลานเนี่ย
เอาไปไว้ใช้แม่ตัวนี้
คุณเราไปแท่งที่นี่เหรอ
เอาลูกมันเดี๋ยวบัดนี้
มันก็สิบ่ไปอยู่บ่ฮะ
มันซุ่มนั่นสิบ่เหยียบมันบ่
อุ้ยเอาไว้น้ำกันสามโหลดมันเคยอยู่น้ำกันสามโตน่ะ
นี่มัดไว้กกนี่บ่ได้บ่ นี่
ตามที่มันกินยาใส่ห้าง
เออมันบ่มีหม่องกินหญ้า
อันนั้นที่เราปล่อยคอกแล้วมันรวมกันได้แล้วบัด
มันเป็นลูกอ่อน
มันมามองหนาได้ตัวนี้มาแทนทีมันไง
เอาเห็นเต้าบ่ล่ะ
กินนมอีก
เห็นเต้าบ่ตัวนี้เห็นเต้าบ่
กินนมอีกบ่
อ่ะยะยะยะเตะลูกเอาเหยียบขาลูกแล้ว
อุ้ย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 
อีหลายัด ห้ามเบิดบ่
นี่ยังท่านี่
อุ้ยมันกระถือขี่ตัวนี้
แม่นแล้วครับ นี่ออกมาแล้วครับกระไรกระลังแล้วครับเห็นไหมครับขาวๆนี่อยู่ซื้อไฟนี่ครับ
บ่แม่น
นี่บ่อันนั้นมันอยู่ฝุ่นเด้
พี่แม่มันก็มาเบิ่งนี่เป็นหยัง
นี่
เบิ่งอยู่มันบักใหญ่คือกองขี่นี่ล่ะคันมันออกมาน่ะ
นี่ครับนี่ เห็นบ่ หันครับขาวๆน่ะเนาะ
เออ
อุ้ยมันคือแม่มาส่วนขี่ออกนะ
รุ่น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  หันเบ่งแล้วเบ่งอีกแล้วครับเบ่งอีกแล้ว
บ่
นั่นนั่น
อุ้ยอุ้ย
หันหัน
ก๊อฟเธอไปเอาอันนั้นตักขี้ออกมาฉันจับให้
ไกลแล้วครับ ผัวไม่ใช่ล่ะ
พุ่นพุ่นอยู่ทั้งนั้น เห็นบ่ อืม เอ้ยอย่าไปจับ เอ้าบัดนี้ เอาไว้นี่ล่ะเดี๋ยวก็ได้ตักอีก
ที่เรียนระบาดนี่หัวหน่อย
อุ้ยก็เบ่งอีกแล้วเบ่งอีกแล้ว เอ้า มาเถินมันเบ่งล่ะนี่เอาบ่เป็นเด้นี่
กำลังเบ่งครับกำลังเบ่ง ไก่ออกมาแล้วครับไก่ออกมาแล้ว ริบลิริบลิแล้วครับผม เห็นไหมครับเห็นไหม
อุ้ยกบ
เห็นไหมครับ
กบเอาเนี้ยไปตรงมันที่ถือขี้ดินแล้ว
มันก็ถือขี้ดินอยู่แล้วเนาะทางมันถือเนาะ
บ่ให้ถือแหมบ่แม่นบ่แม่
เอาละครับเตื้อยเตื้อยลงมาแล้วครับ ครับเนาะรุ่นต่อไปครับผม ลุกแล้วรุ่นขาเบิ้งน่องมันสิออกครับ
หาเอากระมังตรงเนาะ
กระมังตรงรถว่าสัน
มาใส่ทำท่าเอา
โอ้ ออกแล้วครับผม สดๆ เลยครับ โอ้ บ่ทัน บ่ทันครับ ตอนมันออก ตกออกจากนี่มันครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ
โจมน้องขึ้นตา หยิบน้องโจมขึ้นมา
นี่ครับผม อู้
เอาโจมขึ้นแม่เจ้า โจมแต่น้อง เออ ยกขึ้น ขึ้นละ
น้องงัว น้องงัวครับผม
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
สดๆ เลยครับ
ออกมาเลยนะ ออกแล้ว ออกแล้ว ลูกมันออก 4 โมง น้องมันออกทุ่ม 20 4 โมงเย็น
นี่ครับผม เป็นพ่อ พ่อ ผมอยู่เกียร์ย่ำรถบ่ทัน
ลูกขึ้นแล้ว
ได้แล้วครับ ได้น้องแล้ว นี่ครับผม ใหม่ๆ สดๆ ครับผม ใหม่ๆ สดๆ เลยครับ
วิทยุไว้ก็ได้เพื่อกัน
ตกออกจากเต้าสดๆ เลยครับนี่ กินหญ้าบัวๆ แล้วบัดนี้